ครับ สวัสดีครับ ชาว banmuangonline ครับ และตอนนี้นะก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ Audi นั่นเองนะครับผม
ครับผม
ครับ อันดับแรกเลยนะต้องขอ สวัสดีพี่โอ๊คด้วยนะครับผมพี่โอ๊คครับรบกวนแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับนัทครับ ครับผมวัลลภเฉลิมวงศาเวชนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการ
ครับผม
Audi ประเทศไทยครับ
ครับ ในที่นี้นะขออนุญาตเรียกเป็นพี่โอ๊คเลยนะครับ
ได้เลยครับผม
ครับผม พี่โอ๊คครับ ไม่ทราบว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ ทางบูธ Audi เนี่ยมีอะไรมานำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นพิเศษไหมครับ
เรามีรถรุ่นใหม่มาเปิดตัวอยู่
ครับ
2-3 รุ่นนะครับณวันนี้นะครับเรายังเปิดตัวไม่ครบ เพราะว่ามันยังมีรถอีกคันหนึ่งเรือเพิ่งถึง นะครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี้ยเอามาโชว์นะครับ แต่ตอนวันนี้ก่อนเนี่ยวันนี้เรามี RS e-tron GT คันนู้นเนาะ คันที่เป็นสีเทาเทาฟ้าๆนะครับ
ครับ
มันคราวที่แล้วเราดู e-tron GT ไปแล้วท่านนะจำได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่คันนี้คือมันตัว RS e-tron GT เพราะฉะนั้นมันคือตัวแรงที่สุดของ e-tron GT
ขออนุญาตไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ
ไปเลยครับ มา ซึ่ง RS e-tron GT คันนี้นะครับ แรงม้าสูงสุดเวลาอยู่ใน Boost Mode เนี่ยมันทำได้ถึง 646 แรงม้า
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันเป็นรถไฟฟ้าที่มีสมรรถนะเหมือนกับรถซุปเปอร์คาร์ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยภายใน 3.3 วิเท่านั้น ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสำหรับรถไฟฟ้าถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วรถคันนี้ราคา 10,190,000 บาท จริง ๆ แล้วลูกค้าที่จองก่อนหน้านี้กว่าจะได้รับรถมันเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณปีถึงปีครึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้ รถที่เราสั่งไว้เมื่อประมาณสักปีถึงปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมาถึงเมืองไทยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าเกิดลูกค้าจองตอนนี้เนี่ยครับ สามารถรับรถได้เลยเรามีอยู่ประมาณ 4-5 คัน นะครับ
เอาก็แสดงว่าก็ต้องรีบเหมือนกันนะถ้าจะมี 4-5 คันใช่ไหมพี่โอ๊ค
ต้องรีบต้องรีบ ถ้าหลังจากนี้ก็รออีกนานเหมือนกันนะครับ
เอาก็
ซึ่งจุดเด่นของ RS e-tron GT เนี่ยนอกจากเครื่องนอกจากไอตัวมอเตอร์มันที่แรงแล้วนะครับ
ครับผม
การตกแต่งภายในเนี่ยมันยังดูมีความเป็นสปอร์ตสูงมาก ๆ เลยครับ ถ้านัดดูเนี่ยเราจะใช้ตัวหนัง Alcantara เนี่ย
ครับผม
บุนะครับทั้งตัวแผงประตูนะครับทั้งตัวคอนโซลทั้งหลายเนี่ยซึ่งไอ้หนัง
เป็น borderless ด้วยนะ
ด้านหลังเนี่ยนะไอ้ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมันเป็น Alcantara ถ้าเป็นตัวปกติมันก็จะเป็นหนังปกตินะครับ
อืม
แล้วก็ตัว trim ข้างในเห็นไหมครับ อันนี้เป็นคาร์บอนเนาะ
ครับผม
เป็นคาร์บอนด้าน
อัน เป็นคาร์บอนด้าน
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ trim แบบพลาสติกธรรมดานะครับนี่คาร์บอนเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้น trim คาร์บอนเนี่ยแพงมาก แล้วก็ตัวเบาะครับ มันเป็นลาย honeycomb แบบที่บิดบิดหน่อยเป็น honeycomb แบบสมัยใหม่
ครับ
นะครับ มันก็จะดูมีความเป็นสปอร์ตมากๆ แล้วก็เข็มขัดแดงเดินด้ายแดงต่างๆเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของ RS ด้วย เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยเรียกว่าแค่เข้าไปนั่งเนี่ยก็อะดรีนาลีนหลั่งและอยากจะกดมันเต็มที่แล้วนะครับ คันนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าสมรรถนะของเขาเนี่ย ถ้าในแง่ของอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยดีที่สุดในกระบวน Audi ทุกคันที่เรามีอยู่ในประเทศไทยนี่ที่เรามีอยู่ในโลกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอัตราเร่งคันนี้แรงที่สุดที่
ครับผม
Audi มีเลย แล้วมันเป็นรถไฟฟ้า
ซึ่ง Audi จริงๆก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความแรงของรถและคันนี้คือ number one เลย
ขึ้นชื่อเรื่องความแรงแล้ว ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วรถไฟฟ้าพวกนี้ torque มันสูงมากเนาะเวลากดปุ๊บไอ้800นิวตันเมตรมันมาทันที เพราะฉะนั้นเรียกว่ากระแทกกันหลังติดเบาะเลยแหละ
หลังติดเบาะ <laughs> เป็นคำที่วัยรุ่นชอบใช้กันหลังติดเบาะ
นะครับ ถ้าคน ถ้า ใช่แต่อันนี้มันติดจริงๆอ่ะคือมันไม่ใช่แบบค่อยๆติดนะมันแบบกระแทกไปเลยนะครับ
ครับผม
นอกจาก e-tron GT คันนี้สิ่งที่เราเปิดตัวอีกคันหนึ่งก็คืออยู่ด้านนู้นนะคันสีเขียว
ครับผม
นะครับ
ก็คือ
เวลาเราเห็นสีเขียว District Green แบบนี้
อันนี้เลย
เรามักจะคิดว่ารถคันนี้ต้องแพงมากๆ เพราะโดยปกติแล้วสี
ครับผม
District Green เนี่ยมันจะมาในรุ่นที่สูงๆ ที่ราคาสูงหน่อย อย่างเช่นถ้าเป็น A5 เนี่ยมันจะอยู่ใน A5 45 ที่ราคา 3599 3699 นู่นนะครับ หรือมันอาจจะไปอยู่ใน Q5 นะครับที่ราคา 395 อะไรแบบนี้นะครับ ราคามันจะสูง แต่ตอนนี้เราเอาสีเขียวนี้มาใส่ใน A4 40 รุ่นที่เราปรับโฉมปรับออปชันนะครับ A4 40 คันนี้ราคาขายอยู่แค่ 2,699,000 เท่านั้น
อืม
แต่ที่ทำให้เราใส่ District Green แบบนี้ได้เพราะว่า เราใส่การตกแต่งแบบ Black Edition มาแล้ว ซึ่ง Black Edition โดยปกติเราก็ใส่ในโมเดลสูงๆด้วยตอนนี้เราเอามาใส่ในรุ่นที่เป็นเริ่มต้นของ
ครับ
A4 40 ไฟหน้าเป็น Matrix LED แล้วนะครับ ซึ่งไฟหน้าตัวนี้คือไฟหน้าเต้นระบำมันสามารถที่จะ ลดดับ LED บางดวง เพื่อไม่ให้ไปแยงตาคนขับสวนมา หรือคนที่ขับนำหน้าเราต่างๆนะครับ หน้าจอเป็น Virtual Cockpit แล้ว แล้วถ้าสังเกตการตกแต่งภายในของเขาเนี่ยนะครับ เราก็อัปเกรดมันขึ้นมาให้มัน ดูมีความสปอร์ตแล้วก็หรูหราขึ้นอีกระดับหนึ่ง บริเวณใกล้ๆคอนโซลเกียร์เนี่ยมันจะเป็น piano black เห็นไหมครับ มันจะเป็นดำๆเงาๆนะครับ
ครับผม
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่ ภายในแบบนี้ในรุ่นที่มันตัวท็อป แต่เนี่ยเราใส่มาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้มันจะเป็นรถ 4 ประตูขนาดเล็กเนี่ย ต้องถือว่ามันสามารถเป็นรถผู้บริหารย่อมๆได้ เพราะว่าอย่างเบาะหลังเองมันก็มีบ้าน
อ่า
ม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าอรรถประโยชน์ใช้สอยเต็มที่
ก็ยังไม่ทิ้งความ Luxury
ใช่ แล้วช่องแอร์ก็ยังปรับอุณหภูมิได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆในตอนนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเครื่องยนต์มันคือ 190 แรงม้า
ครับ
มันเป็น Mild Hybrid นะครับ Mild Hybrid ตัวนี้เนี่ยคือไม่ต้องชาร์จ แต่ว่ามันจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมาก เวลาเราวิ่ง บนทางด่วนมาเนี่ยขับลอยตัวแล้วเราถอนคันเร่งเนี่ยมันสามารถดับเครื่องได้เลยเนาะ
อ่า
ดับเครื่องได้ประมาณ 15 วิ หลังจากนั้นมันจะกลับมาติดใหม่ไอ้ช่วงที่ดับเครื่องเนี่ยมันทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ผมเคยลองอะนะ
ครับผม
รถที่เป็นเครื่อง 190 แรงม้า Mild Hybrid อย่างใน A6 เนี่ยผมสามารถทำได้ถึง 20 โลลิตรนะ เครื่องยนต์เบนซินนะ
ประหยัดมากนะฮะ
เครื่องยนต์เบนซิน
ขึ้นเบนซิน
ซึ่งถ้าเป็น A4 เนี่ยตัวถังมันเบากว่าด้วย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคันนี้ต้องทำได้ดีกว่า A6 ด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเบนซิน Mild Hybrid ที่ผมว่า อัตราสิ้นเปลือง แพ้ตัวดีเซลนิดเดียว
โอ้
แพ้ตัวดีเซลอาจจะแค่ 5% 10%เท่านั้น ซึ่ง การที่เป็นได้เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันดีตรงที่ว่าการขับขี่มันก็นุ่มนวล
ครับผม
นะครับ แล้วก็เรื่องค่าบำรุงรักษา
ครับผม
มันก็ไม่แพง เนื่องจากว่าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเวลาที่เราเช็คระยะทุก 15,000 กิโลหรือ 1 ปีของ Audi เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับซึ่งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองของเราอย่างรุ่นนี้ก็อาจจะตกประมาณสัก 7,000 บาทเท่านั้น
อืม
ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่
ซึ่งก็ไม่ได้แพงเลย
ไม่ได้แพงแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสมัยใหม่ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องเติมสาร AdBlue นู่นนี่นี่นั่นซึ่งสาร AdBlue มันก็จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงเวลาเราเติมไปเนี่ยก็อาจจะตรงครั้งหนึ่งอยู่ประมาณ 5-6,000 บาท on top เข้าไปจากที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ก็มัน 13,000 14,000
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใช้เบนซินก็จะได้ทั้งความนุ่มนวลแล้วก็ อัตรา เขาเรียกค่าบำรุงรักษาก็จะถูกกว่านิดหน่อย
แถมรุ่นนี้ยังประหยัดน้ำมันอีก
นะครับ ประหยัดด้วยประหยัดด้วย
ครับผม
อย่างที่ผมบอกว่าพอเราปรับออปชันมาแบบนี้ได้ไฟหน้า Matrix แบบนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่น่าใช้มากๆคราวนี้รถในบูธเราเนี่ยเราก็คราวนี้เราเอามา
ครับผม
20 กว่าคันเลย นะครับแล้วสิ่งที่ผมบอกว่ายังขาดอีกคันหนึ่งก็คือมันจะเป็น A4 Avant ซึ่งเราปรับออปชันเหมือนกัน เราเพิ่มไฟหน้าเป็น Matrix LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวDriver Assist บางตัวช่วยนะครับอาทิเช่น Blind Spot Rear Cross Traffic คือเวลาเราถอยหลังเนี่ยมันจะเตือนขึ้นมาถ้าเกิดมันมีรถสวนนะครับแล้วก็มี
ครับผม
exit warning เวลาเราจะเปิดประตูถ้ามันมีรถเข้ามาก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดประตูอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นตัวล้อที่พิเศษที่สุดคือล้อของ A4 Avant เนี่ย เราจะใช้ลายเดียวกับของ RS4 เพียงแต่ว่าไซส์อาจจะเล็กลงหน่อย RS4 จะใส่ล้อขอบ 20 แต่ถ้าเป็น
ครับผม
A4 Avant จะใส่ล้อขอบ 19 แต่ลายเดียวกันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นน้องของ RS4 อย่างสมบูรณ์แบบ
แต่ตัวจริงเนี่ยขอย้ำอีกหนึ่งครั้งครับตัวจริงจะมาวันไหนนะครับพี่โอ๊ค
ประมาณวันเสาร์นี้ครับ
วันเสาร์นี้
ครับ
โอเคตอนนี้คือเอาออเดอร์ไปก่อนเพราะของจริงตอนนี้กำลัง
ครับผม
ship เพิ่งเรือเพิ่งขึ้นฝั่งใช่ไหม
เรือเพิ่งถึงใช่เรือเพิ่งถึงเดี๋ยวกำลังจะทำการเคลียร์ภาษีพรุ่งนี้ครับแล้วรีบเอาเข้างาน
โอเคครับผม <laughs> ก็คือวันเสาร์นี้ได้ยนต์โฉมของจริงแน่
ใช่ ใช่ครับใช่แล้วรถในงานเนี่ยเราก็มี ทั้งในกลุ่มของ Plug-in Hybrid เนาะ
ๆครับผม
จะมีทั้ง Q7 Q8 Q5 ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะรถค่อนข้างขาดนะสำหรับ Plug-in Hybrid
ครับผม
แต่ทางเมืองนอกบอกว่าเดี๋ยวครึ่งปีหลังเนี่ยเขาจะเริ่มส่งให้เราได้ดีขึ้นละนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ Plug-in Hybrid เนี่ยมาดูที่งาน นะครับก็อาจจะไม่ได้รองาน รอนานมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็จะเรียกว่าได้เร็วขึ้นนิดหน่อย
ครับ
นะครับ แต่ว่าที่ผมอยากจะโชว์อีกคันหนึ่งก็คือตัว A7 คันนี้นะครับ
ครับผม
A7 คันนี้เป็นรถที่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เป็น A7 45ราคา 4,099,000 คือ 4 ล้าน 1นะครับ
1.1
ได้รถทรงสวยๆแบบนี้ประกอบจากเยอรมันทั้งคันนะครับรถคันนี้เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ที่แรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้านะครับ แรงม้าจะเยอะกว่าตัว A6 จริง ๆ แล้ว 2 คันนี้มันเป็นรถที่อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน
ครับผม
A6 ราคา 3599 นะครับ A7 ราคา4ล้าน1แต่ A6 เนี่ย 190 แรงม้าเครื่องเดียวกับ A4
อื
แต่พอเป็น A7 ปุ๊บได้เครื่องที่แรงขึ้นเป็น
ม
245 แรงม้า เพราะฉะนั้นอัตราเร่งมันก็จะจี๊ดจ๊าดกว่า แล้วทรงรถสปอร์ตมากๆนะครับด้วยราคาขนาดนี้ผมถือว่าคุ้มค่านะครับ
ครับผม
ไฟหน้าก็เป็น matrix เช่นเดียวกัน เรียกว่าของมันคุ้มนะครับ ส่วนรุ่นที่ขายดีของเราแน่นอนครับ ก็จะเป็น A5 เนาะ A5 Coupe A5 Sportback
ครับผม
ในงานก็แคมเปญดี ดอกเบี้ย 0% 5 ปีนะครับ ซึ่งดอกเบี้ย 0% 5 ปีเนี่ย เราก็ลามไปถึง A4 40 ที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่ตะกี้
ครับผม
ผมก็ให้ดอกเบี้ย 0% 5 ปีไปเลยด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้ก็ถือว่าโอ้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ
จัด หนักจัดเต็มครับ
ครับผม
จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็แม้กระทั่ง RS e-tron GT หรือ e-tron GT คันนี้นะครับ เราก็มีดอกเบี้ย 0% 3 ปีให้ เพราะฉะนั้นเรื่อง 0%เนี่ย ในงานนี้จะเจอมากมายหลายรุ่นที่เราใส่ 0%ให้นะครับกลุ่ม RS เราก็เอามาโชว์นะไม่ว่าจะเป็น RS 6 RS Q3 RS 4 แล้วก็ RS 5 สี Ascari Blue สวยๆ นะครับ เรียกว่างานนี้มาเต็มเลย
ก็คือเอามาทั้งต่างรุ่นต่างสีเอามาให้ลอง่กันเอามาให้ลองเข้าไปนั่ง
ใช ใช
ลอง่มาจับดูว่าชอบไหม feeling อะไรยังไงจัดเต็มจริงๆ
ใช่ครับ ถูกครับ และ
กี่คันนะครับพี่โอ๊ค20
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็น e-tron GT เนาะ e-tron GT เรามีอยู่ 10 กว่าคัน แล้วก็ RS e-tron GT มีอยู่
ครับ
5 คัน นะครับ ส่วนพวกตระกูล RS เนี่ยจองแล้วต้องรอนิดนึง
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ เราสั่งมาไม่ทันขายตลอดเลย
ใช่
นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโควต้ามันน้อยนะ เพราะว่า RS e-tron GT หรือไม่คือตระกูลรถตระกูล RS ทั้งหมดเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยจะผลิตแค่ประมาณ
อ่าครับผม
3-4 หมื่นคันเอง จากยอดที่เขาผลิตAudi ทั่วโลกประมาณล้าน6ล้าน7เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน้อยมาก
ครับ
แต่เมืองไทยต้องบอกว่าลูกค้าให้การตอบรับดี ยอดในการผลิตเนี่ยจริงๆมันแค่ประมาณสัก 3%ของยอดขายรวมของ Audi ทั้งหมดครับ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราขายรถตระกูล RS เนี่ยเข้าไปถึง 13-14% หมายถึงปีหนึ่งผมขายเกือบ 200 คัน
อืมซึ่งถือว่าเยอะกว่าค่าเฉลี่ยเยอะนะ
เยอะกว่าเยอะเราเป็นอันดับ 4 ของโลกครับ แล้วก็แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องเรียกว่าไม่ต้องเป็น RS นะครับ แต่อยู่ในใจของแฟนๆ Audi หลายๆคนก็คือ TT
ครับผม
อยากจะขอย้ำว่า TT ปีนี้เป็นปีสุดท้ายจริงๆ ที่ของเขาหมดแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้น
อืม
เรามีอยู่ 200 คันสุดท้ายครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จองไปแล้วประมาณสัก 50 คันนะครับ ก็
ชักช้าอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆเหลือประมาณ150คัน
ชักช้าไม่ได้แล้ว ใช่ครับ
และหลังจากนี้คือไม่มีอีกแล้ว
หลังจากนี้จะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็ยังจัดดอกเบี้ยให้อีก 0% 4 ปีสำหรับ TT เหมือนกัน นะครับ ตัวรุ่นสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า TT Final Icon Black มันจะมาพร้อมชุดแต่ง Black Edition แล้วอัปเกรดล้อจาก 18 นิ้วเป็น 19 นิ้วเลย ซึ่งล้อ 19 นิ้วที่เราใส่เนี่ยเป็นล้อรุ่นที่ราคาสูงที่สุดของ 19 นิ้วที่เราใส่
ครับผม
ล้อเซ็ตเนี่ยก็ 300,000 เข้าไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราจัดเต็มจัดหนักกับ TT เลยนะครับอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของบูธ Audi ครับ
จัดมาให้เลย ครับผม โอ้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากภาพรวมทั้งหมดที่พี่โอ๊คได้สรุปให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมันมีอะไรรายละเอียดเยอะแยะมากมายอีกเยอะแยะเลยที่เราไม่สามารถพูดมันถึงว่าพูดก็ไม่จบฮะต้องมาดูด้วยตัวเองจริงๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องอยากจะฝากทุกท่านครับมาดูในงานครับ
ครับผมแล้ว ครับผม
จริงๆนะนอกจาก Audi แล้วรถทุก ยี่ห้อเนี่ยมาจัดเต็มจริงๆนะครับแต่ว่าถ้ามาแล้วก็อย่าลืมมาแวะบูธ Audi ครับโอกาสที่ได้มาสัมผัสได้ลองนั่ง RS e-tron GT ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ครับผม
รถที่มีแค่หลักหน่วยในเมืองไทยเนี่ยนะครับลองมาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดครับ
ใช่แล้วก็สำหรับคนที่ตั้งใจเลยว่าอยากจะเป็นเจ้าของ Audi เนี่ยบางรุ่นเนี่ยอย่างที่พี่โอ๊คบอกนะครับว่ามันใกล้จะหมดละบางคันเหลือหลักหน่วยละบางคันเหลือ150คันสุดท้าย
ใช่ ถูกครับ
อีกแล้วไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ต้องรีบมาจริงๆ
ถูกครับต้องรีบมาครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยตะกี้ที่ผมบอกนอกจากดอกเบี้ย 0% นู่นนี่นี่นั่นแล้วนะครับถ้าเราจัดไฟแนนซ์กสิกร Leasing เนี่ยนะครับสามารถรูดบัตรเครดิตของกสิกร
ครับ
ผ่อนบัตรเครดิตเงินดาวน์ได้อีกนะ 0% 6 เดือน สูงสุด 500,000 บาท
โอ้โหก็เลยได้ว่า
เรามีเยอะแยะมากมาย
ไม่รู้จะก็ช่วยทุกอย่างแล้วฮะ
ถูกครับถูกครับ
แล้วก็ <clears throat> นอกเหนือจากนี้ก็ต้องมาที่บูธเลยจริงๆรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับ
ใช่ครับใช่ครับผม ครับผม
offer ข้อเสนอดีๆรวมถึงอาจจะได้เจอพี่โอ๊คตัวจริงเลยก็ได้นะฮะ
ครับ
เพื่อจะสมมุติท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็สามารถเดินเข้ามาเลยมาถามข้อมูลได้เลยรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊คมากนะครับที่สละเวลามานะครับผม
ยินดีครับยินดีครับ ได้เลยครับผม ได้เลยครับ ขอบคุณครับคุณนัทครับ
ครับผมส่วนบูธถัดไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับนัทครับ
นี่เดี๋ยวพี่ ขอถ่ายกับซีลงรอ บ้านอยู่นี้